สวัสดีครับ สวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องครับมื้อนี้ครับเดินทางมาอยู่ที่วัดปู่578ครับ เพื่อพา FC มาตามแนวทางตัวเลขครับ1ธันวาคม 2566 หลังจากห่างหายกันไป 4 เดือนนะครับ มากราบนมัสการปู่พร้อมๆกันนะครับเพื่อ มาติดตามแนวทางตัวเลขรัฐบาลไทย1ธันวาคมว่าปู่สิได้แนวทางฝากตอน FC เป็นตัวใด ขอคนละ1ไลค์1แชร์ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง วิลัยให้โชคนะครับ กับมือนี้มา สองช่องนะครับ แม่ครัวพารวยนะครับมือนี้กับมาน้ำกันนะครับ เป็นจังใดจัง มากราบนมัสการปู่พร้อมๆกันนะครับกับตัวเลขแนวทาง1ธันวาครับ กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการค่ะ
เจริญพรเจริญพร
ครับพา FC มาตามแนวทางตัวเลขครับปู่ รัฐบาลไทยครับ เอาครับมาเบิ่งน้ำกัน
เลขมาบน470ออก446
ครับปู่
ค่ะ
678 901 234เลขมาบน814
ค่ะ
ครับ
อือฮึ
มันบ่ออกน้ำกันแถวนี่บ่ออกน้ำกัน
จ้า
678ไม่มา234ไม่มาด้วยกัน567ไม่มาด้วยกัน890ไม่มาด้วยกันออก46 678ไม่มาด้วยกัน901ไม่มาด้วยกัน234ไม่มาด้วยกันออก51
ค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 6 3มาหนึ่งตัวบน
อืม
คันเลข
สามตัวมาตัว
คันว่ามีเลขสามตัวบนนี่จ้อยก็บ่ถือ
โอ้ครับปู่นี่ FC ก็คือสิ
1 2 3ไม่มาด้วยกัน4 5 6ไม่มาด้วยกัน7 8 9ไม่มาด้วยกัน
ครับ
ไป90
โอ้ครับ
บาทนี่0 1 2 3 4 5 6 7 8 2 5 8ต้องติดบนหนึ่งตัว
ค่ะ
มานี่
โอ้258
258ติดบนตัวหนึ่ง
ครับ
บ่ไปนับกัน2 5ก็บ่ไป8 5ก็บ่ไป
คือ3ตัวนี้บ่ไปนำกันบ่ปู่
0 1 2ก็บ่มา3 4 5ก็บ่ไป6 7 8ก็บ่ไป
โอ
ตัวนี้บ่เด่น
้ ครับ
บนก็บ่เด่น6 7 8ก็บ่เด่น8 6บ่เด่น
ครับ
ไปมันไปลักษณะคันมันไปมันจะไปจังซี่สิ
โอ
8 4 บานี้
้ ครับปู่
<coughs> กำลังวันนี่ มันจะไปอยู่ตัวหนึ่ง
ครับ
งวดก่อนวันพฤหัสกำลังวันมี19ออก90กับ1กับ41เห็นไหม
แม่นครับปูครับ
กำลังวัน บานี้กำลังวันศุกร์มันมี21 ระวังดีๆ
ครับปู
อ๋อค่ะ
ครับอืม
แต่ บานี้ฝันเห็นปืน2 คืนแล้ว นกมันบินอยู่ทั้งฟ้า
ครับปู
ค่ะ
เขาเอาปืนมาให้ยิง
โอ้
ยิงมึงดูนั่นไส้บินนกอาไส้ปูกแล้วตกลงมาเป็นนก เอี้ยงตัวหนึ่งตกลงมา
ขนาดนกบินอยู่หันยิ่งถือกเสย
นกบินยิงทั้งฟ้าบนนกบินทั้งฟ้ายิงเลย
ถือกเสย โอ
ค่ะ
ตกลงมามัน้ตายนกตายตัวหนึ่ง ปืนมันก็เป็น8อยู่แล้ว
ครับ
มันตายกันระว่างนี่
ศูนย์นาน
เลขมันมา 8บนเดี๋ยวนี้
น่ะ
โอ
เลขนี่ 8บน้
ค่ะ
วิ่งบนเม็ดเดียว8
ตัวเดียว8ที่สิเด่นให้ 1 2 3 4มันมีเท่านี้เลขเด่น
โอ้ขนคิงลุกเลย FC ครับขนคิงลุกเลยปู
เลขล่างลอยมาไล่เราลง3เดี๋ยวนี้
สูตรร้อยมาได้ลงสามแม่นบ่ปู
งวดก่อนเราลง6ออก 63ลง4ออก 44ว่าหันลง้ 2สูตร1ได้4ก็เลยใส่4
ครับ โอ
2 2 4ล่างหางเดียวเป็นเด่นเด่นเลย
ครับ ครับ
ออก 14 บาทนี่ลอยมาไล่มาลง3ได้บัด
รับเลย รับเลยรับเลย ลงสามแม่นบ่ปูโอ้ สัญจรเด้ปูสัญจรเป็นไปได้นี่เนี่ย
เรา หวยสัญจรระว่างดีๆ 86นี่
ครับ
มันบ่เด่นแต่ว่าก็มีสิทธิ์แต่ว่าเลขเด่นขีดให้แล้ว4หางนี่
โอ
นี่ล่ะ
้
เด่นตัวนี้เด่นตัวนี้ลอยมาไล่ลง3นี่
ครับปู โอ
หวยสัญจรเนี่ยมันเล่นยากตัว
้ ครับแม่นปู
เขาจะล็อกไปใช้ก็ได้
แต่ว่าได้ยินว่าเป่าเด้ปู
ย่านตัวนี้แหละ
นี่ละ ครับ
ลอยมาไล่มาลง3
เพราะว่า33มันบ่ทันมา
เมื่อ
ซีซีมาแล้ว
44มาแล้วเหลือ 33ครับปู
ลอยมาไล่
FC อย่าว่าแอดเว้าดังเด้อครับคือเก่าคือเดิมนะครับสัมผัสปู578นะครับต้องใส่เสียงจังหน่อยนะครับ
990
FC
ล่างเนี่ยว่าแม่น14นั่นล่ะ
ครับปูแม่นครับ ปูเฮ็ดสูตรให้เบิ่งนำนะครับ FC สูตรคำนวณของปู578สิบ่คือไผนะครับ
มันลง 3ระวัง้ดีๆ
โอ โอ้แม่นอีหลีปูขึ้นมากนำแหม่33นี่
มันผิดง่ายเนี่ย6 งวดก็7 งวดที่ผิดที่เดียวเท่านั้นล่ะ
ครับแม่นสูตรร้อยมาไล่นี่
งวดก่อนมันลง2
เพราะว่าเคยมาตามให้ FC ตลอดนะครับ FC เพราะว่าห่างกันจากปู4เดือนเต็ม
นี่ลอยมาไล่นี่มันลง 3ระวังดีคันเบิ้ลกับเบิ้ล33
83มาบ่ได้บ่ค่ะปู่
นะ
83
เพราะว่าเลขนั่นคัน มันออก5 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2ตรงกันเนี่ยบอกยากบ่ออกตรงกัน
อ๋อ
เลขดับบนดับล่าง
ครับปู
ค่ะ
เลขที่มันไปบ่นี่5 กับ 8ต้องติดบนล่าง
ค่ะ
5กับ8ต้องติดบนล่าง
ออก51มันออก51 5กับ8 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 5กับ1มัก5มัก9 5 5 9มันบอกไปมันไป90 นี่แหละ
ครับปู
มักจังสี่บางหันมันบ่ไป
ครับปู
เลขบัดนี้มันมี8ได้เลข8เด้ นี่ระวัง2 5 8ต้องติดบนล่าง ทุกนี่คือสูตรเลขติดบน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  ติดบน470ออก46 ติดบน184ออก51ติดบน690
ครับปู
693ติดบนเลขขาดมันสิมา ขาด5ออก51ขาด 0ออก90
ครับ ครับ
ค่ะ งวดนี้ขาด
ขาดยังบัดนี้เลข2 5 8เลขขาด9
อืม
แม่น
ตัวระวังคือ
เลขขาด
ให้ระวัง
คือกัน
ตัวระวังเรื่องนี้เด้อเลขขาดเก้าระวังดีๆ
อืมครับปู
เลขนั่น6 3ล่าง6กับ3บวกกันเป็น9 9ดับล่าง ถ้ามาคือหลักสิบบน ออก90
ครับ
ค่ะ
อืม
อันนี้คือเลข ดับล่างไม่มาล่างถ้ามาบนคือเป็นหลักสิบ
ครับ ครับ
ออก46ดับ0ล่างถ้ามาบน 5มาบนงวดนั้นมันออก46ล่าง
ครับแม่นครับ
ถ้ามาบนคือหลักสิบบนออก02เห็นไหมหลักสิบ
ครับปู
มันดับล่าง0ดับล่างถ้ามาบน0คือหลักสิบออก02อันนี้คือกัน
ครับ ปูคำนวณ
90บวกกัน9ดับล่างถ้ามาบนคือ9 หลักถ้ามาบน
ย้อนสูตรให้เบิ่งนะครับ FC
คือ <coughs> หน่วยวัดออกล่างออกเอา14 บวกกันได้5
ครับ
5ดับล่าง
ครับ
ถ้ามาบนคือหลักสิบ
ให้ระวังเลยหาเก่า
ระวังใครระวังเลขขาด
ครับ
เลขขาดมันจากมานี่ขาด9ขาด0ขาด
ครับ
อื
ครับ
5 ขาด5มันเอาหามาใส่นี่
ม
ว่าหันเลขขาด0มันเอา0มาใส่บัดนี้เลข
อืม อืม ขาดเก้า
ขาด9
ครับ
ย่านมันเอามาใส่ตัวนี้
ครับปู
เลขหัวสัญจรมันมีสิทธิ์เป็นได้
นี่ FC ให้ FC แคปหน้าจอเนาะปูเนาะ
ไม่เท่านั้น ไม่เท่านั้นหรอก
แคปหน้าจอนะครับ FC ครับนี่ครับแนวทางครับของปู่578งวดประจำวันที่1ธันวาครับปูเว้าละเอียดยิบเด้อครับ FC แล้วก็ฟังหลังจากห่างหายกันไป4 เดือนนะครับมื้อนี้ ผ้าแม่ครัวผ้ารวยมาพร้อมนะครับ
ค่ะ
ก็อยู่ข้างๆนี่แหละครับแม่ครัวพารวยแล้วก็วิลัยให้โชคครับมื้อนี้นะครับพา FC มาติดตามหวยรัฐบาลไทยนะครับแคปหน้าจอไว้ ตัวที่สีแดงนะครับเป็นตัวเน้นของปูนะครับ80 81 84ให้ระวัง88แล้วก็ล่างนะครับ33ปูบอกเลยว่า33กับ32หวยสัญจรอะไรก็เกิดได้
ระวัง 33น่ะระวัง
ครับปูว่า
พอลอยมาไล่มาลงสาม
ชัดเจน ครับสูตรร้อยมาไล่นี่สูตรอมตะของปู
คันเรียก
เดินดีมาตลอดเนาะปูเนาะ
มันเดินดีลอยมาไล่ลงตัวเดียวตัวเดียวมันจากมาล่างส่วนหลายน่ะ
ครับ
ค่ะ
เอาครับ นี่เป็นแนวทางของปู578นะครับ
เพราะว่า เขาให้มางวดก่อนคือ FC ผู้เพิ่นประสานงานกับเพิ่น
ครับปู
เขาประกันเก้าตัวเดียวงวดก่อน
โอ
เก้ามาแน่นอ้นมานี่ขายมาตัวเดียวแปด
ครับ ครับ
มันส้นกันเพราะว่าฝันสองคืนแล้วฝันเห็นปืนน่ะนะ
ครับ
ค่ะ
ฝันว่าได้ยิงนก
ครับปู
บินอยู่ท้องฟ้าคน
ค่ะ
ขนาดนกบินก็ยิ่งถืออยู่เนาะปูเนาะ
ตกลงมาเนี่ย มันเป็นนกเอี้ยง
ครับปู
สรุปคลิปก่อน
งวดก่อนมันก็บอกอยู่หั่น63อยู่ต้นไม้
ครับ
อืม
เห็นบ่น่ะงวดก่อนน่ะ
ครับ
เพิ่น
ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณปูเด้อครับที่แบ่งปันแนวทางให้ที่ทางช่องได้มีโชคมีลาภกันสาธุครับ
ค่ะ
เจริญพร